Action take หนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับณสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ ผมบอยบุรีรัมย์ นะฮะวันนี้ เราจะมาดูแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งนะครับที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกเลยทีเดียวเชียวล่ะนะครับ ดูจากบรรยากาศนะฮะรอบๆนะครับก็มีผู้คนประปรายนะครับที่มาเที่ยวณสถานที่แห่งนี้ ขณะนี้เวลาประมาณ เอ่อกี่โมงแล้วครับ เอา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นะครับ ก็ประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ ทุกบรรยากาศตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะด้านหลังผมนี่เป็นป่านะครับ แล้วส่วนด้านหน้าจะเป็นภูเขานะฮะเนี่ย เอาละครับวันนี้เราก็จะมีแขกรับเชิญหนึ่งท่านนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวเชียวล่ะ จะขอสัมภาษณ์นะครับในส่วนของข้อมูลเชิงลึกนะฮะของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เดี๋ยวเราไปพบกับท่านกันเลยนะครับ สวัสดีครับ
ทำมา แป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดี
ครับผม
สวัสดีท่านอาจารย์ดรพนาสินศรีวิเศษนะครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับ จากท่านอาจารย์ดรพนาสินนะครับ ในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับ
ครับ
สถานที่ท่องเที่ยว เชิงธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็จะมาขอสัมภาษณ์อาจารย์สักนิดหนึ่งนะครับ เรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ ว่าอยู่ที่ไหนเป็นสถานที่ชื่ออะไรจะมาได้ยังไงประมาณนี้ครับ
ครับ สำหรับที่ท่องเที่ยวที่ทุกท่านได้กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือ เรียกว่าผาตารุ่งนะครับ ที่อ่านจากป้ายนะครับ ผาตารุ่งก็คือเป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่ ใหม่สำหรับที่นี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สำหรับผาตารุ่งนะครับ เท่าที่ดูประวัตินะครับ เหมือนกับว่า เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าน่าจะเป็นตารุ่งผู้เฒ่าผู้แก่แถวนี้นะครับ มาดูแถวแถวนี้ มาครั้งแรกมาคนแรกมาเจอสถานที่สวยงามแห่งนี้ก็เลยเรียกว่าผาตารุ่งครับผม
ครับผมแล้วก็
ก็
มีคนมาเยอะไหมครับ อาจารย์ไปเดินวันวันหนึ่งครับ
วันหนึ่งก็น่าจะเยอะครับ เพราะว่าสังเกตจาก รอยรถครับรอยรถแล้วก็รอยเท้าเพราะว่านั่งนับมาตั้งแต่ลงรถแล้วครับ
จากรอยรถด้วย โอ้โห
ครับ
สุดยอดเลยครับ
ครับ
สถานที่นี้นี่ นี่เป็นภูเขาใช่ไหมครับ ฝั่งนี้เป็นภูเขาทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่เห็นอยู่ด้านหลังไกลๆตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็น ภูเขานะครับถัดจากภูเขาก็จะเป็นก้อนเมฆเล็กๆนะครับ แล้วก็ถูกลมพัดกระจัดกระจายปลิวมาพร้อมไอฝน หมอกเมฆที่สวยงามมากนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ก็จะเป็นช่วงพลบค่ำพอดีนะครับ ก็จะเห็น แสงรำไรรำไรของพระอาทิตย์ ซึ่งถ้ามาตอนค่ำก็จะพบกับพระอาทิตย์กำลังตก ซึ่งเรียกว่าสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ อยากให้ทุกท่านมาช่วงเวลานี้ครับ มาชมพระอาทิตย์ตกได้ที่นี่ที่ผาตารุ่งครับ
อาจารย์มาที่นี่บ่อยไหมครับอาจารย์
ไม่บ่อยครับ นี่คือครั้งที่สองครับ
โอ้ครั้งที่สองแล้วนะฮะ
ครั้งที่สอง ครับ เรายังมีวิวที่ ดูแล้วหวาดเสียวอีกมุมหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆ
โอเค โอเคครับเชิญครับเชิญครับ
นะครับตามมาเลยครับ อ่ะนะครับ ตรงนี้น่าจะเสียวพอดูนะครับ ระวังนะครับตากล้องครับ <laughs> ช่องข้างหลังไหมครับ นั่นคือ
เดี๋ยวผมหาที่ยึดก่อนครับ
จุด หาที่ยึดไว้นะครับตากล้องนะครับ ตรงนี้จะถ้าท่านเจ้าหน้าที่เขาก็จะทำเส้นแดงๆไว้เพื่อที่จะเป็นเส้นกั้นให้รู้ว่า เส้นตรงนี้ถ้าเลยไปตรงนี้คืออันตรายถึงชีวิตได้นะครับ ก็คืออย่าเดินล้ำเส้นมานะครับ เรียกง่ายๆว่าเป็นผาเห็นไหมครับ เห็นเส้นสีแดงไหมครับ ใกล้ไปนะครับ แดงทีนี้ถ้าอยากเห็นว่าถ้าอยากเห็นช่องอยากจะเห็นมุมเราอย่ายืนดูนะครับ อันตรายเดี๋ยวมีวิธีการดู
อ๋อมีวิธีการดูด้วยนะครับวิธีการชมหน้าผานะครับ
นี่ลองทำตามก็ได้นะครับอ่าดูใกล้ๆนะครับ
เอาดูใกล้ๆครับ
ตรงนี้
ครับ
ต้องดูต่ำๆ
ครับ
ด้วยวิธีการ หมอบราบนะครับ
เอาอาจารย์ไปไหนครับ
ข้างล่างครับข้างล่างครับ
อาจารย์เอา โอ้อาจารย์ โอ้ นี่ นี่เป็นวิธีการ
เย็นสบายฮะ
นี่เป็นวิธีการชมใช่ไหมครับ
เป็นเป็นวิธีการชมที่ถูกต้องนะครับ เราจะไม่ยืนชะโงก ถ้าเรายืนชะโงกดูไปอันตรายถึงชีวิตนะครับ เพราะว่าน้ำหนักตัวเราจะพุ่งไปข้างหน้า ก็คือหน้าผา
อ๋อ
ทีนี้เราควรจะนอนราบอย่างนี้เพื่อที่จะให้น้ำหนักตัวเราเนี่ยอยู่ระหว่างเอวหรือก็ขาลงไป
นะครับ นี่คือเราต้องเราต้องนอนนะฮะ
เราก็จะเห็นด้วยความสบายๆนะครับ เราไม่ต้องกลัวอันตรายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ
นะครับ
อ่า ก็ดูแต่ก็อย่าเผลอหลับเลยนะครับ อ่า
เราหลับไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มีคนทำตามด้านนู้นไปดูได้ <laughs> มีคนทำตาม
อันนี้คือนักท่องเที่ยวที่
นักท่องเที่ยวทัวร์ทัวร์ต่างชาติทัวร์ต่างชาติ
มา ในตัวต่างชาตินะครับ
ครับ
โอเคครับอาจารย์ครับ
ครับผม
วันนี้ได้ ครับ วันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้มากมายเลยนะครับ ถึงไม่มากก็น้อยกับผาตารุ่งแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติของจังหวัดบุรีรัมย์อยู่ที่อำเภอบ้านกรวดนะฮะ ก็ท่านใดที่สนใจก็สามารถเปิดเอ่อ จี พี เอส นะครับ สามารถนำพาท่านมาถึงที่นี่ได้นะฮะหนทางนะอาจจะ ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ ถือว่าไม่ลำบากมากมายนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ขอขอบคุณสวัสดีครับ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจอ้ายลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล